สวัสดีครับ ผมพันธนากรบัวอ่วมนะครับ มาจาก Zati Studio นะครับ มาทำ Zati Academy ในหัวข้อการแนะนำการใช้ Bard Chatbot ปัญญาประดิษฐ์จาก Google ครับ ซึ่งจากที่เราเห็นนะครับ ตัว เอ ไอ Chatbot เนี่ยก็มีส่วนสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทั้งในการช่วยในการตัดสินใจในชีวิตประจำวันตอบคำถามปัญหาต่างๆในชีวิตนะครับ ซึ่งก็ไม่เว้นแม้แต่การนำมันมาช่วยในการคิดหรือสรรสร้างงาน production ต่างๆ ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำว่าเจ้าตัว Bard เนี่ยมันจะสู้กับตัว Chat GPT ได้ไหม และมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ โอเค เรามาดูที่หัวข้อกันนะครับ Bard นะครับจัดทำโดย Google นั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถเข้าไปใช้งานได้ในลิงก์นี้นะครับ ซึ่งผมได้เปิดไว้แล้ว หัวข้อที่จะพูดนะครับก็คืออะไรคือ Bard มันมีความแตกต่างจากแชทบอทตัวอื่นยังไง basic การใช้งานแล้วก็การนำมันไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ในส่วนหัวข้อแรกนะครับ Bard คืออะไร Bard ก็คือ เอ ไอ Chatbot จาก Google นะครับ ที่ใช้ภาษาของ LaMDA โดยจะเป็นตัวที่แบบว่าใช้โมเดลแบบ Large Language ก็คือภาษาที่มีการเก็บข้อมูลเอาไว้ แล้วก็มีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ซึ่งเริ่มพัฒนามาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ หลังจากที่ OpenAI เปิดตัว ChatGPT Google เนี่ยก็ได้มีการพัฒนาตัว Bard ขึ้นมา ข้อแตกต่างระหว่าง Bard กับ Chat เอ ไอ ตัวอื่นเนี่ยจุดเด่นของมันเลยนะครับ ก็คือมีการอัปเดตฐานข้อมูลที่เป็นปัจจุบันเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง Google เนี่ยเขาก็มีการอัปเดตให้กับตัว Chatbot ตัวนี้แบบฟรีใช้งานฟรีนะครับ แล้วก็ข้อมูลเนี่ยเป็นปัจจุบันมากๆนะครับ เจ้าตัว Bard เนี่ยมันจะค่อนข้างมี ยู ไอ ที่อ่าเรียกว่าดูใช้งานง่ายมากๆ อย่างเช่นเรากดไปที่เราอยากจะดูหัวข้ออะไรดี อ่า meal planning อันนี้เป็นหัวข้อ อ่า ยอดฮิตมากนะครับ สมมุติเราถามมันไปแบบนี้ นี่ผมใช้ preset ของมันนะครับ I want to eat more leafy green อืม ฉันอยากจะกิน อ่า ผักแล้วก็ผลไม้ที่มีวิตามินซี อ่า ตัว Bard ก็จะแนะนำออกมา ประมาณว่ามื้อเช้ากินอะไรดี กินสมูทตี้ breakfast bowl อ่า มีไข่ออมเล็ต มื้อกลางวัน มื้อเย็น มีรวมถึงของว่างอะไรพวกนี้ครับ ซึ่ง อ่า ตัว user interface เนี่ยจะดูแบบง่ายมากนะครับ ซึ่งเป็นมิตรต่อคนใช้ทั่วไปมากๆ ต่อไปรองรับภาษาไทยและภาษาอื่นๆกว่า สี่สิบ ภาษา เราจะทดลองกันนะครับ ปกติเนี่ยตัว Bard จะไม่ได้รองรับภาษาไทยนะครับ เอ่อ แต่มันมีการอัปเดตขึ้นมาแบบว่าเพิ่มภาษาเรื่อยๆจากตัว Google เนาะ อ่า สวัสดีครับผมอยากกินข้าวเที่ยงแล้วช่วยแนะนำหน่อย ดูสิว่าจะได้ไหม อ่า สวัสดีครับ ยินดีแนะนำครับ โอ้โห แล้วก็แบบมีการแนะนำเมนู แล้วก็มีส่วนผสมวิธีการทำด้วย <laughs> โอเค ขอบคุณครับ อีกอย่างที่เจ๋งเลยก็คือตัว modify response อ่า มันอยู่ตรงนี้ครับ ตรงเมนูข้างล่างนะ หลังจากตัว Bard เขาตอบเรามาแล้วเนี่ย เราสามารถกดโอเค ถูกใจ ก็จะเป็น อ่า เหมือนการรีวิวเอาไว้ในการปรับปรุงแก้ไขนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ครับ modify response ซึ่งเราสามารถปรับแต่งตัวที่เขาตอบออกมาให้เป็นแบบสิ่งที่เราต้องการได้อย่างเช่น เฮ้ย ขอสั้นๆหน่อยไม่อยากจะอ่านยาว ตัว Bard ก็จะ response มาใหม่ นี่คือคำตอบที่สั้นลง อืม สั้นลง ทำให้ข้อความเป็น professional ขึ้น ลองดูซิ ข้อความก็จะดูมีแบบความไพเราะมากขึ้นนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือการเปลี่ยนข้อความ ซึ่งเขาจะให้มาเป็นสาม draft เลยนะครับ สมมุติว่าเราไม่ค่อยพอใจเอ่อผักคะน้ากุ้ง แล้วก็เปลี่ยนเป็นแบบอื่นได้ครับ ก็แล้วแต่ครับ เราสามารถ re regenerate ได้ ก็ว่ากันไป ส่วนต่อไปก็คือ extension ซึ่งก็เป็นอะไรที่เจ๋งเหมือนกัน ตัว extension ก็คือส่วนเสริมของตัว Chatbot สมมุติเรามีรูป สิ่งหนึ่งที่เจ๋งเลยก็คือมันสามารถ describe รูปออกมาได้นะครับ อย่างเช่นผมใส่รูปแมวตัวนี้ไป ลองพิมพ์ไปว่า please describe this image for story อยากรู้เหมือนกันว่าจะได้เป็นอะไร โอ้โห มันบอกมาว่าเป็นการ close up หน้าแมวที่สวมหมวกคาวบอย มีภาพดวงตาที่ใหญ่ green eyes ดูน่ารักอะไรประมาณนั้นครับ ซึ่งโอ้โห อันนี้ก็ลองไปแปลดูนะครับ ออกมาเป็น story เลยทีเดียว โอเค ประมาณนั้นครับ ต่อไปก็คือข้อลบกันนะครับ จุดเสียที่ผมเห็นเนี่ยก็คือตัว Bard เขาจะให้ข้อมูลที่เป็นแบบกระชับมากกว่า ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไร ตัวคำตอบจะไม่ได้ละเอียดเท่า Chat GPT ที่ลงรายละเอียดแบบเจาะลึกดูแบบคุยรู้เรื่องอะแต่ Bard ก็จะให้แค่หัวข้อแล้วคุณเอาไปคิดต่อ ในส่วนของการใช้ Bard ในการช่วยในส่วนของงาน Production เนี่ยซึ่งผมจะเน้นไปที่ตัว pre-production เนาะ สมมุติว่างาน production ของเรา เราจะสร้างหนังเรื่องหนึ่งก็ต้องมีไอเดียก่อนว่าอยากจะเล่าเรื่องอะไร Hello please give me idea about war in Vietnam โอเค ประมาณนี้ก่อน ประโยคอาจจะไม่ได้ถูกมากนะครับ หลังจากที่เรามีหัวข้อที่จะเล่าเนี่ย แล้วก็ถามเข้าไปได้ อันนี้เขาบอกว่าอันนี้เป็น story เกี่ยวกับเวียดนาม War A young Vietnamese woman โอ้เหมือนกับตัว bloodsong เลยนะครับ ชื่อว่าเหมย ถูกบังคับแล้วก็หลบหนีออกจากหมู่บ้านนะครับ หลังจากการโจมตีของกองทัพอเมริกา จากนั้นชีก็เข้าร่วมกลุ่ม Guerrilla Fighting เพื่อที่จะต่อสู้กับอเมริกันนะครับ ถือเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมาก โอเค ซึ่งตัวนี้ผมแนะนำว่าควรจะไปปรับแต่งกันเองนะครับ อย่าใช้ในตัวของ Bard ซะหมดนะ ต่อไปเราก็ต้องการ screenplay ใช่ไหมครับ อ่า เราก็จะมาถามว่าลองเขียน screenplay ให้ผมได้ไหม ก็จะเป็น screenplay ตัวของ Shooting Script สำหรับการถ่ายทำตัวนี้ก็จะ generate มาให้เลยว่าเริ่มต้นฉาก Fade in เริ่มต้นมาแบบไหน กลางวันมีบทพงบทพูดนะครับ ตัวละครมีใครบ้าง เป็นเรื่องราวที่ความยาว ห้า นาทีทำมาได้ละเอียดนะครับสำหรับเรื่องราวที่แบบง่ายๆนะครับ ซึ่งก็อีกแล้วนะครับ ดูตรงนี้เป็นเพื่อตัวอย่างเท่านั้นนะครับ หลังจากเรามี screenplay แล้วมีอะไรอีก ย้อนกลับไป Character Design สมมติ back to Vietnam War Story Please describe เหมย Character Trait อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับสำหรับการถามถึง Character Design อันนี้จะเป็น back story นะครับ Character Trait มีอะไรบ้าง กล้าหาญมีความมุ่งมั่น มีความฉลาด ก็ดูดี ก็ประมาณนี้ครับสำหรับส่วนของ pre-production เอ่อ storyboard ทำได้ไหม ลองดู Please write me the storyboard from this Vietnam War story from above storyboard for Vietnam story อืมก็จะเป็น screenplay ที่ดูละเอียดขึ้นนะครับ มีตัวรูปที่นำมาอธิบายเป็นตัวหนังสือนะครับ แล้วก็มีแคปชั่นข้างล่าง บาบาบา ก็ประมาณนี้ครับ จากที่ผมบอกไปเนาะ เราควรจะคิดเองมากกว่า การใช้แบบนี้อาจจะเป็นการหาไอเดียเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็ใช้เพื่อการรีวิวงานของตัวเองเท่านั้นนะครับ Bard น่าสนใจยังไงบ้างนะครับ ก็เป็นจุดเด่นของมันเลยก็คือความสดใหม่ของข้อมูลนะครับ รวมถึงฟีเจอร์ที่ Google มีอยู่แล้ว อย่างเช่น Google Lens ที่ทำให้แชทบอทตัวนี้สามารถอ่านตัวของรูปภาพได้นะครับ ก็สามารถทำให้แชทบอทตัวนี้ใช้งานได้หลากหลายมากขึ้น การนำไปใช้นะครับ ก็การหาไอเดียเริ่มต้นไอเดียใหม่ๆ ที่สมมติเราคิดงานไม่ออกเอ่อแบบตันมากๆก็ช่วยแบบว่าให้มันช่วยคิดนิดนึงได้นะครับ ที่ช่วยเลยก็คือการให้ Bard ช่วยให้ความเห็นหรือช่วยสรุปสิ่งที่คิดมาว่าความคิดของเรามันมันเข้าใจไหม ถ้าเกิดจะไปเล่าให้คนอื่นฟังลองเอามาถามเอ่อ เอ ไอ ก่อนนะครับ เหมือนกับเรามีที่ปรึกษาส่วนตัวนั่นแหละว่าเขาเข้าใจในไอเดียที่เราจะพูดไหม แล้วก็หาแนวทางในการทำงานอื่นๆ เช่น การใช้รูปภาพเมื่อกี้นะครับ เราอาจจะถาม Bard ว่าเรามีรูปแมวใส่หมวกคาวบอยเนี่ย เราจะทำเป็นงานอะไรได้บ้าง ก็ลองถามดูนะครับ ตัว เอ ไอ มันไร้ขีดจำกัดมาก ก็หมดแล้วครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ อย่าลืมติดตามผลงานภาพยนตร์ bloodsong นะครับ แล้วก็ Zati Studio นะครับ สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ Facebook Google YouTube แล้วก็เว็บไซต์ของเขานะครับ ฝากผลงานหนังที่กำลังจะออกเร็วๆนี้ด้วย